สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับโบนัสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะโบนัสก็จะมารีวิวสกุชี่ล็อต2กันนะคะ จะรวมล็อตเก่ากับล็อตใหม่ด้วยนะ ก็เป็นของเหลือจากล็อตเก่าแล้วก็รวมกับล็อตใหม่ด้วยนะคะ ก็ไปรับมาแล้วนะ ก็ถ้าใครสนใจรีบจองไว้เลยนะคะ แล้วก็รับโอนปนเท่านั้นไม่รับเติมนะคะ โอเคก็ที่โบนัสมาในวันนี้นะคะเพราะโบนัสจะเอาออกไปตั้งแล้วลืมรีวิวนะคะ ก็เลยจะมารีวิวก่อนตั้งนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีอันนี้เป็นพวงกุญแจมันมีอันเนี้ยมันแปลก แล้วก็เป็นสีเหลือง สีเหลืองไม่เคยรับมาเลยนะ
สีชมพู
สีชมพูหน้าเดิม
สีเขียวสีเขียวไม่ต้องหรอก
โอ้ย สีเขียว
เราบอกเป็นสีเอา
แล้วก็สีเนี่ย สีเขียวมีหน้าแล้วก็ไม่มีหน้านะ เอาสีชมพู
จัดผิดสีเขียว จัดถูก
นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นโดนัทฮัลโหลคิตตี้ก็จะเป็นช็อกโกแลต มี sprinkle
แล้วก็มีสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า2อันนะ
ไม่ต้องโชว์
ก็เหมือนล็อตเก่าแหละ
บุกาถ่ายในคลิปไหมว่า
แล้วก็เป็นอันนี้นะมีแต่ sprinkle นะคะ
อะไร
นุ่ม slow นะ แล้วก็
เนี่ย นะเรารับมาใหม่ๆเลย
อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ โดนัทคิตตี้สีเขียว แล้วก็มีไข่ค่ะ ไข่อันนี้เหมือนเดิม อันนี้จะนุ่มอย่างเดียวนะ ส่วนล็อตใหม่นี่นะคะ ก็เป็นล็อตใหม่ อันนี้นุ่มกว่านะคะ แล้วก็ slow นิดหน่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นปังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปังสีอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นปังสีเข้มค่ะ ทุกชิ้น 25 บาทนะคะ
แล้วก็ไข่ นี่
ทุกชิ้น 25 บาทนะ เพราะว่าเรารับมาแพงกว่าเดิมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น
หมดแล้ว
ตะกร้า ก็จะมีอุนจิเหมือนเดิมค่ะ อุนจิก็จะมี สีเขียว2สี เอ้ยสีเขียว2อัน แล้วก็สีเหลือง1อัน แล้วก็จะเป็นบันนะคะ บัน มีหน้านี้นะคะ แล้วก็หน้านี้ นุ่มสโลนะคะ แล้วก็มีสีขนมปัง หน้านี้ มองไม่เห็น แล้วก็มีแพนด้าบันโบชมพู3ตัวนะคะ
ต้องโชว์
เป็นมินินะ แล้วก็เป็นแพนเค้กคิตตี้ เอ้ย เค้กโรคิตตี้นะคะ แล้วก็มีแพนเค้กคิตตี้สีฟ้ากับสีเหลือง
แค่นี้ แค่นี้
มีแค่ 2ชิ้นนะแล้วก็มีปังแผ่นคิตตี้สีชมพู1นะคะ
อันนี้ไม่ต้อง
โอเคก็
นี่
นี่นะโชว์ละ นุ่ม slow นะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์นะคะเดี๋ยวโบนัสจะทิ้งไว้ description box นะคะ โอเคก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดติดต่อสอบถามได้ทางไลน์นะคะ รับโอนปนไม่รับเติมนะคะ ย้ำนะคะ รับโอนปนไม่รับเติมนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ